สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาอธิบายนะคะ จุดสังเกตฟิลเลอร์โบท็อกของแท้ยี่ห้อต่างๆ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมอจะอธิบายจุดต่างๆให้ละเอียดเลย คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้คนไข้อะค่ะมีข้อมูลเพื่อป้องกันตัวเอง เนื่องจากตอนนี้จากการสุ่มตรวจคลินิกทั่วกรุงเทพมหานครนะคะ 70% จะพบยาหิ้วแล้วก็ยาปลอม ซึ่งการฉีดโบท็อกปลอมเนี่ยค่ะจะก่อให้เกิดผลการดื้อยาไปตลอดชีวิต ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีเคสที่สามารถหายจากการฉีดโบท็อกปลอมได้ ส่วนฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยค่ะก็จะไม่สลาย คือเมื่อเวลาผ่านไป 5-10 ปีเนี่ยก็จะบวมแดงย้อยในที่สุดก็ต้องไปผ่าขูดออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้หน้าเราเสียรูปได้ กรณียาที่หิ้วเข้ามาไม่ได้นำเข้าถูกต้องนะคะ การขนส่งก็จะหลบๆซ่อนๆ ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิในการขนส่งได้ ยาก็จะเสื่อมสภาพค่ะ แล้วก็ในกรณีของโบท็อกเนี่ยก็อาจจะต้องฉีดบ่อยขึ้นทำให้ดื้อยา ส่วนฟิลเลอร์เนี่ยก็จะทำให้ยาอยู่ได้ไม่นาน ซึ่งวิธีการเช็คบริษัทที่นำยาเข้าโดยถูกต้อง คนไข้สามารถเข้าไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ของอย.ซึ่งก็จะอยู่ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือก่อนที่จะฉีดโบท็อกหรือฟิลเลอร์เนี่ยควรจะให้หมอเนี่ยแกะกล่องแกะขวดให้ดูนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้ใช้ของแท้ตามที่แจ้งไว้จริงๆ แล้วหลังฉีดควรจะเก็บกล่องเก็บขวดเอาไว้นะคะ หรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อเอาไว้ตรวจสอบ และในช่วงต่อจากนี้นะคะ หมอก็จะมาชี้จุดสังเกตของแท้ของโบท็อกและฟิลเลอร์ในยี่ห้อต่างๆ เริ่มจากโบท็อกเกาหลียี่ห้อโบทูแลกนะคะ ซึ่งจะนำเข้าโดยบริษัทคอนมาเมดิคอลเป็นยาควบคุมพิเศษจะขายให้กับแพทย์เท่านั้น ที่ก้นขวดก็จะระบุเลขล็อตวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ เดี๋ยวหมอจะแกะกล่องให้ดูข้างในนะคะ จุดสังเกตโบทูแลกของแท้นะคะ ก็จะมีโมโนแกรม แล้วก็จะมีเลขล็อตวันหมดอายุนะคะ ตรงกับก้นกล่อง และที่ก้นขวดก็จะมีผลึกเคลือบอยู่นะคะ จุดสังเกตนิวโรนอกของแท้นะคะ ก็จะมี โมโนแกรมเคลือบอยู่ติดกับกล่อง จะไม่ใช่สติกเกอร์ที่สามารถดึงลอกออกได้นะคะ หมอก็จะแกะกล่องให้ดูข้างในนะคะ จุดสังเกตนิวโรนอกของแท้นะคะ ก็จะมีโฮโลแกรม พิมพ์ว่า Meditox อยู่ข้างๆขวดนะคะ จะมีเลขล็อตวันหมดอายุนะคะ ที่ฝาขวดแล้วก็ข้างขวดนะคะ ตรงกับที่ก้นกล่อง สำหรับโบท็อกยี่ห้อนาโบตะนะคะ ก็จะนำเข้าโดยบริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะคะ หมอก็จะแกะกล่องให้ดูอีกที จุดสังเกตนาโบตะของแท้นะคะ ก็จะมีโมโนแกรมเคลือบบนฉลาก ต่อมาก็จะเป็นโบท็อกยี่ห้ออาร์เลแกนนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ซีลทางด้านบนด้านล่างนะคะ เพื่อป้องกันการเปิดจากข้างบนข้างล่าง ที่เปิดจะอยู่ด้านข้างนะคะ ก็จะเปิดออกแบบนี้ ซึ่งก็จะมีเลขล็อตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ ที่ข้างขวดก็จะเช็คให้ตรงกับก้นกล่อง ที่สลากนะคะ จะมีโฮโลแกรมรุ้งๆคล้ายๆหน้าบัตรประชาชนนะคะ พิมพ์ว่าอัลเลอร์แกนนะคะ อยู่รอบๆ ที่สลากเนี่ยค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่สามารถดึงออกได้ เพื่อระบุว่า ขวดนี้ผ่านการใช้แล้ว เพื่อป้องกันการนำขวดอัลเลอร์แกนไปใส่โบท็อกยี่ห้ออื่นนะคะ คนไข้จะได้มั่นใจว่าได้ของอัลเลอร์แกนจริงๆ ทีนี้ก็จะมาดูจุดสังเกตของฟิลเลอร์แท้ยี่ห้อต่างๆนะคะ เริ่มจากฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะ ก็จะมีจุดสังเกตคือสติกเกอร์ โมโนแกรมสีรุ้งนะคะ สีทองอันนี้ ซึ่งปัจจุบันนะคะฟิลเลอร์ของปลอมเนี่ยสามารถปลอมแปลงแพ็กเกจเหมือนกับของแท้เกือบ 100% ทางที่ดีเนี่ยคนไข้ก็ ควรจะนำเลขล็อตที่ระบุไว้ตรงนี้ค่ะ โทรเช็คกับบริษัทเกาเดอร์มาประเทศไทยที่นำเข้าฟิลเลอร์ Restylane ว่าคลินิกนี้ได้ซื้อเลขล็อตนี้กับบริษัทจริงไหม โดยหมอก็จะมีเบอร์โทรของบริษัทเกาเดอร์มาประเทศไทยไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูจุดสังเกตของแท้นะคะ ของฟิลเลอร์ยี่ห้อจูวีเดิมก็จะมีลายพิมพ์นะคะ เป็นภาษาไทยนำเข้าโดยบริษัทอัลเลอร์แกน สำหรับฟิลเลอร์ยี่ห้อจูวีเดิมนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของยาปลอมและการสอดไส้สำหรับยาปลอมนะคะ ที่หน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรุ่นอัลต้า3กับอัลต้า4เรื่องของยาสอดไส้เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการนำกล่องฟิลเลอร์ของแท้จูวีเดิมโวลูมาแบบนี้ค่ะ ไปใส่ฟิลเลอร์ยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถป้องกันได้โดยให้หมอแกะกล่องให้ดูนะคะ แล้วก็คนไข้ก็ต้องสังเกตว่าฟิลเลอร์ข้างในเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับที่หน้ากล่องจริงๆ เดี๋ยวหมอก็จะลองแกะกล่อง จูวีเดิมให้ดูนะคะ อันนี้ก็ต้องสังเกตด้วยว่าเป็นรุ่นเดียวกันเลขล็อตวันผลิตวันหมดอายุเดียวกันนะคะ ตรงกับที่ด้านข้างกล่อง หมอก็จะทบทวนวิธีตรวจสอบยาแบบปลอดภัยให้อีกทีนะคะ สามารถใช้วิธีนี้กับยาตัวอื่นๆได้ด้วยเพื่อป้องกันตัวเองจากยาปลอมนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของอย.ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือพิมพ์ชื่อยาเพื่อหาบริษัทยาที่นำเข้ายาตัวนี้อย่างถูกต้อง ซึ่งยา 1 ตัวเนี่ยจะมีแค่บริษัทเดียวนะคะที่นำเข้า ขั้นตอนที่ 3 ก็คือนำชื่อบริษัทนะคะ ไปหาเบอร์โทรใน Google ซึ่งสำหรับข้อ 1 2 3 สำหรับโบท็อกและฟิลเลอร์นะคะ หมอได้รวบรวมเบอร์โทรมาแล้วไว้ในคลิปนี้ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือโทรหาบริษัทยานะคะ เพื่อเช็คเลขล็อตข้างกล่องที่เราได้มา ว่าคลินิกนี้ได้ซื้อเลขล็อตนี้กับบริษัทจริงไหม ขอย้ำนะคะว่าผลจากการฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยแก้ไขไม่ได้ มีคลินิกที่มีใบอนุญาตเนี่ยประมาณ 70% นะคะสุ่มตรวจเจอว่ามียาปลอม คนไข้ก็เลยควรจะมีข้อมูลในการป้องกันตัวเองนะคะ